หาดใหญ่วิปโยคฝนสามร้อยปีมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินขยันลงพื้นที่ แต่กลับจัดการปัญหาวิกฤตเฉพาะหน้าได้ไม่ดีเพราะในกำหนดการมีแต่แจกสิ่งของลุยฝนทำกับข้าวและขบวนรถที่ยาวเหยียด ชาวบ้านโอดหาดใหญ่สั่งอพยพคนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรือไม่มีอาหารขาดแคลนโรงพยาบาลขาดน้ำมันปั่นไฟชาวบ้านถูกลอยแพการแจ้งเตือนล้มเหลว นายกอนุทินมีอำนาจบริหารทรัพยากรทั้งประเทศและเป็นผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ มีทั้งพลเรือนตำรวจทหารแต่ทำไมไม่สั่งการจัดการคนและเรือให้เพียงพอหรือจะสั่งการขนเรือจากกรุงเทพภาคกลางผ่านเครื่องบินกองทัพอากาศก็ทำได้ แต่ทำไมไม่ทำไม่มีและล่าช้าหรือรัฐบาลประเมินสถานการณ์ผิดพลาด มิหนำซ้ำนายกอนุทินซึ่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยยังแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกคนพะเยาภาคเหนือเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์จัดการภัยพิบัติภาคใต้แบบเบ็ดเสร็จแต่ร้อยเอกธรรมนัสกลับไม่อยู่พื้นที่ภัยพิบัติไปตรวจติดตามงานที่เชียงใหม่จึงมีคำถามว่าแต่งตั้งผิดฝาผิดตัวหรือไม่ทำไมนายกอนุทินไม่แต่งตั้งนายพิพัฒน์รัชกิจปราการรองนายกคนใต้ของพรรคภูมิใจไทยที่รู้ปัญหาเข้าใจพื้นที่และดูแลสสภาคใต้ทั้งหมดอยู่แล้ว เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์จัดการภัยพิบัติภาคใต้แบบเบ็ดเสร็จนี้แทนสะท้อนความสามารถของนายกอนุทินในการบริหารจัดการภัยพิบัติครั้งนี้ได้อย่างชัดเจนว่า อาจจัดการภัยพิบัติเฉพาะหน้าได้ผิดพลาดบกพร่องและล้มเหลวจึงเป็นวิกฤตน้ำวิกฤตผู้นำคนละเรื่องเดียวกันคุณว่าจริงไหมครับ?